ได้เลย มาลองเรียบเรียงเรื่องราวของ Rebirth of the Sword Patriarch ปรมาจารย์กระบี่เกิดใหม่ตอนที่ ห้า ให้น่าสนใจกัน บทนำ จากขยะสู่ยอดฝีมือ หยุนเฮาอดีตายนายน้อยตกอับผู้ถูกตราหน้าว่าเป็น ขยะของสำนักกระบี่คลั่งกลับมาผงาดอีกครั้ง ในตอนนี้ความลับแห่งพลังที่ซ่อนเร้นของเขาเริ่มเผยออกมา เมื่อเขาสามารถเปิดกระบวนท่า ร่างสมบัติหลิงหลง ได้สำเร็จไม่เพียงเท่านั้น เขายังอาจหาญท้าทายขีดจำกัดพยายามเปิดด่านพลังขั้นที่สอง ท่ามกลางสายตาดูแคลนและการแข่งแย่งชิงดี หยุนเฮาจะพิสูจน์ตัวเองและทวงคืนศักดิ์ศรีกลับคืนมาได้หรือไม่ เนื้อเรื่องย่อ ศึกแห่งศักดิ์ศรี ตอนที่ ห้า เปิดฉากด้วยความตึงเครียดเมื่อหยุนเฮาแสดงพลังที่แท้จริงออกมา ทว่าตระกูลคู่แข่งกลับท้าประลอง เสวียนเทียน เพื่อตัดสินผู้ครอบครองสำนักกระบี่คลั่ง หยุนเถียนโค้ยพ่อของหยุนเฮากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะสำนักตกต่ำไร้ซึ่งยอดฝีมือแต่หยุนเฮากลับลุกขึ้นยืนหยัด ประกาศตัวเข้าร่วมศึก ขณะเดียวกันเฟยอวีสหายร่วมสาบานกลับค้นพบความลับบางอย่างเกี่ยวกับพลังที่ซ่อนเร้นของนาง พลังแห่งเผ่าเทพโบราณที่ถูกผนึกไว้ สรุป จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตา การประลองเสวียนเทียนกลายเป็นเดิมพันชี้ชะตาอนาคตของสำนักกระบี่คลั่ง หยุนเฮาต้องแบกรับความหวังและฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ขณะที่ปริศนาพลังของเฟยอวีก็เริ่มคลี่คลาย บ่งบอกถึงเรื่องราวเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่และอันตราย ข้อคิด ความพยายามไม่เคยทรยศใคร แม้จะถูกดูถูกว่าเป็น ขยะ หยุนเฮาก็ไม่ยอมแพ้ฝึกฝนอย่างหนักจนบรรลุพลังอันยิ่งใหญ่ อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา หยุนเฮาเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ท้าทายโชคชะตาแทนที่จะจมอยู่กับความสิ้นหวัง มิตรภาพและความผูกพัน มิตรภาพระหว่างหยุนเฮาและเฟยอวีคือพลังสำคัญที่คอยผลักดันให้ทั้งคู่ก้าวข้ามอุปสรรค ทุกอย่างมีเหตุผล พลังที่ถูกผนึกไว้ของเฟยอวีนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว รอวันเวลาที่เหมาะสมที่จะถูกปลดปล่อย จุดเด่นที่ทำให้น่าสนใจ การพลิกผันจากตัวละครที่อ่อนแอสู่ความแข็งแกร่ง การต่อสู้ชิงไหวชิงพริบและการแย่งชิงอำนาจ ปริศนาพลังที่ซ่อนเร้นและความลับของตัวละคร ฉากต่อสู้สุดมันและเอฟเฟกต์ตระการตา Rebirth of the Sword Patriarch ปรมาจารย์กระบี่เกิดใหม่ตอนที่ ห้า จึงเป็นตอนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ลุ้นระทึกและชวนติดตามว่าหยุนเฮาจะสามารถเอาชนะการประลองและก้าวสู่เส้นทางแห่งปรมาจารย์กระบี่ได้หรือไม่ พลาดไม่ได้